เพิ่งตื่น
ฮะ
เพิ่งตื่น
จะแม่งเก้าโมงครึ่งเลยไอ้เต๋อเพิ่งตื่น ไอ้ไม่จัดการมันดิ
ไป
ไปไหนเต๋อ
ล้างหน้า
ช้าสิบห้าที แล้วแล้วมันอ่ะ
ครับผมดู เอามาสายกับผม
มันอ่ะ เองมาช้ากี่ที
สามสิบสามนาที
มันมาช้ากี่ทีดูดูเวลาดิ
สามสิบสามนาที ยี่สิบแปด
อ่าสามสามนาทีอ่าเองลงยี่สิบทีอ่าลงยี่สิบทีลงเดี๋ยวพี่เปาลงสิบทีเองยี่สิบทีเองสิบห้าทีลงเร็ว ลงไป
เดี๋ยวแองจี้ไม่ชอบอะแองจี้ไม่ชอบ
เร็วดิเออเองจี้ เดี๋ยวคลิปนี้มาให้เองจี้ดูนะ สิบห้าทีอ่าลงเร็ว อ่า แข็งแรงไว้ แข็งแรงใช้ได้อยู่
เตอหน้าแดงเตอเตอหน้าแดงเตอ เตอเขิน หน้าแดงอะเขินแองจี้อะ
เออมันแซวมันแซว